นายณัฐวิทย์ เนติจารุโรจน์ทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ยื่นหนังสือถึงผู้กำกับการสน.เตาปูนคัดค้านพนักงานสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์ BNK ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการออกหมายเรียกหรือออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผบ.ตร.เพราะคดีอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.แล้ว โดยนายณัฐวิทย์ระบุว่าได้รับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้มายื่นหนังสือต่อผู้กำกับสน.เตาปูนเพื่อให้ทราบถึงข้อเท็จจริงว่าในคดี BNK Master ไม่อยู่ในอำนาจการสอบสวนของตำรวจสน.เตาปูนแล้วเพราะอำนาจการสอบสวนของคดีนี้อยู่ในอำนาจของปปช.จึงไม่ชอบที่จะมีการออกหมายเรียกหรือถึงขั้นออกหมายจับทั้งนี้ยืนยันว่าจากข้อกล่าวหาที่ว่ามีเส้นเงินเว็บพนัน BNK Master ถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และภรรยานั้นไม่เป็นความจริงและไม่ปรากฏเส้นเงินตามที่กล่าวหาแต่อย่างใดแต่ที่เอามาดำเนินคดีเพราะอ้างว่ามีเส้นทางการเชื่อมโยงถึงพันตำรวจโทคริสซึ่งเป็นเรื่องในคดีเว็บพนันมินนี่แต่นำมาดำเนินคดีอีกครั้งที่สน.เตาปูนโดยอ้างว่าเชื่อมโยงถึงคดีเว็บพนัน BNK Master ทั้งที่ความจริงคดีเว็บพนันมินนี่อยู่ในมือปปช.แล้วตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา นายณัฐวิทย์บอกอีกว่าเรื่องนี้เป็นการเลือกปฏิบัติเพื่อเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้ได้เพราะเส้นทางทางการเงินของนางพิมพ์วิไลในคดีเว็บพนัน BNK Master โยงไปถึงนายตำรวจระดับสูงรายอื่นอีกแต่กลับดำเนินคดีเฉพาะเส้นเงินที่โยงไปถึงพันตำรวจโทคริสพร้อมย้ำว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่เคยได้รับหมายเรียกแต่กลับมีการนำเสนอว่ามีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่2แล้วซึ่งถือเป็นเรื่องไม่ปกติส่วนที่มีกระแสข่าวว่าคณะพนักงานสอบสวนจะนำหมายเรียกครั้งที่3ไปยื่นแก่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ภายในวันนี้ที่สำนักงานกพ.ทำเนียบรัฐบาลนายณัฐวิทย์ยืนยันว่ายังไม่ได้รับแจ้งจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แต่อย่างใด
คือเส้นเงินที่บอกว่า บัญชีที่พันตำรวจโทคริสถือใช้ มันปรากฏตั้งแต่คดีของมินนี่แล้ว แต่ก็พยายามที่จะแยกซอยคดีออกมาเป็นคดีนี้ ในเส้นเงินเดียวกันนี้ เอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในข้อหาฟอกเงินซึ่งฟอกเงินอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะท่านเนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานด้วย มีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนจับกุมทั่วราชอาณาจักรผมพูดซ้ำละ หากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทราบว่าไอ้เงินที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกน้องหรืออะไรก็ตามเถอะ มันเป็นเงินที่มาจากเว็บพนันหรือเงินกระทำความผิด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องดำเนินการตามหน้าที่หากไม่ดำเนินการ เข้าข้อหาความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติตาม157มันจะตั้งเป็นเรื่องฟอกเงินอย่างเดียวถ่ายเดียวไม่ได้เลย เมื่อเป็น157ยังไงก็อยู่ในอำนาจของปปช.แต่เริ่มต้นคดีหรือแยกซอยคดีออกมาอย่างเงี้ย เพื่อหวังผลอย่างนี้เองครับ ก็วันนี้ ผมเอง และคณะหรือทีมทนายความ ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ นะครับ ให้มายื่นหนังสือ ได้ยืนยันข้อเท็จจริง ท่านยืนยันข้อเท็จจริง ว่าเรื่องนี้ ไม่มีอำนาจในการสอบสวนแล้วรวมถึงไม่มีอำนาจที่จะมาออกหมายเรียกหมายจับอะไรแล้ว นะครับและก็ปรากฏว่าล่าสุด DSI ก็มีมติ ส่งเรื่องให้ปปช.เนี่ยได้พิจารณาว่า จะรับไว้พิจารณาหรือไม่เพราะมันมีเรื่องเกี่ยวพันกับคดีของมินนี่